สองเท่าจะพากันไปเที่ยว ครั้งแรกที่ แพ็คกระเป๋าไปน้อยมาก <laughs> กระเป๋าสองลูกสามลูกนี้น้อยมากทุกทีคือล้น ล้นเฟะเลย ระหว่างทางที่เราเดินทางกัน พอดีต้องการเข้าห้องน้ำ ปวดฉี่ก็เลย มันตรงมอเตอร์เวย์เขาก็จะมีที่ สำหรับเข้าห้องน้ำให้ด้วยจ้ะ ห้องน้ำที่นี่ก็ ก็ดีค่อนข้างดีอยู่แหละ จะรีวิวให้ดู อันนี้เป็นห้องน้ำอยู่ตามทางนะ พอเราเปิดประตูมา มันก็จะเป็น โถแบบนี้จ้ะ เป็นโถเล็กมาตรฐาน มีปุ่มกดชักโครกนั่นมี อันนี้เป็น เป็นที่ล้างมือแบบว่าเอามือแหย่เข้าไปมันก็จะมีน้ำออกมาเลย ประมาณนี้ มี มีกระดาษทิชชู่ให้จ้ะ ที่สวีเดนโอ้ย มี ปล่อยน้ำลงชักโครกเองด้วย <laughs> ทันสมัยมาก ที่สวีเดนคือห้องน้ำจะมีกระดาษทิชชู่ให้ทุกที่จ้ะ ถ้าเราไปไทยเราก็ต้องพกกระดาษทิชชู่เอง โดยรอบจ้ะ คนก็แวะพักกินข้าวกินปลาก็มีจ้ะ แต่ไม่มีร้านอาหารนะ มีแค่ห้องน้ำให้รถสิบล้อเขาก็มาจอดนอนตรงนี้ได้จ้ะ เรากำลังจะเดินทางไปเฮลซิงบอร์เป็นเมืองเมืองหนึ่งจ้ะ อยู่ ใกล้ๆกับประเทศเดนมาร์ก ตอนนี้ลุงกับป้าก็ อยู่ดีๆก็ชวนกันว่าไปเที่ยวกันเถอะ ไปเที่ยวกันเถอะ เรานานๆจะหยุดตกกันสักที ก็เลยว่าจะไปลองไปประเทศเพื่อนบ้านจ้ะ ไม่เคยไปไหนสักที ก็ ประเทศเดนมาร์กก็ใกล้อยู่ แต่ว่าต้องลงไปทางภาคใต้ของสวีเดนก่อน มาถึงตรง เขาเรียกอะไรเนี่ย ตรงด่าน ค่าทาง ค่าสะพานข้ามไปฝั่งเดนมาร์กจ้ะ เหมือนทางด่วนเลย เหมือนค่าทางด่วนยังไง ไม่รู้ การมาครั้งแรกของอ้อมจ้ะ ไม่เคยไปประเทศเพื่อนบ้านจ้าที สามารถจ่ายด้วยการ์ด อันนั้นก็การ์ดแล้วก็เงินสดก็ได้ที่มีการ์ดเหลืองๆ ให้เราก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก <laughs> แปลไม่ถูก ต้องจ่ายด้วยบัตรตรงนี้ ตีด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  ตีดปีด Man måste slå kort eller något? อ๋อ มันต้องเลือกว่ามาจากประเทศอะไรด้วย อ๋อ
Vadå? Vad ska jag göra här då? Pröva den här jävla bron.
เปิด แล้วเจ็ดร้อยโครน เพื่อข้ามสะพานจ้ะ ข้ามสะพานไปฝั่งเดนมาร์ก เราถามพี่อ้วนว่า เอ้า ต้องจ่ายด้วยเหรอ เอ้า เขาก็สร้างสะพานมา เขาก็ต้องเอา เขาก็ต้องหาเงินคืนไง
Han frågar. Han frågar.
เริ่มแล้วจ้า ตอนนี้ก็ข้าม ขึ้นมาบนสะพานแล้ว สะพาน อ๋อ เราถามพี่อ้วนว่ามีที่จอด <laughs> มีที่จอดถ่ายรูปไหม แกบอกไม่มีแล้ว มันจอดไม่ได้หรอกบนสะพาน เป็นสะพานที่ค่อนข้างยาวมากเลยจ้ะ หลายกิโลเมตรอยู่ Hur många kilometer? sexton kilometer va? Och sen
Ja, totalt.
totalt
Det var väl
ความยาวทั้งหมดก็ สิบหกกิโลเมตร
åtta.
ตรงนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างสูงจ้ะ เป็นเหมือนสะพานแขวนอะไรประมาณนี้ ตรงนี้เขาจะเว้นเสาไว้ห่างมาก แล้วก็สูงกว่าจุดอื่นๆ ก็คือตรงที่เห็นที่มองมองเห็นก็คือมีเรือ มีเรือลอดมาใต้สะพานตรงนี้จ้ะ เรือสินค้าลำใหญ่ๆ เขาก็จะมาลอดตรงนี้ สวยมากเลยจ้ะ เป็นสะพานข้ามไปฝั่งเดนมาร์กจ้ะ ตรงนั้นก็มีเกาะ มีเกาะอยู่กลางน้ำด้วย เดนมาร์กเป็นเกาะหลายๆเกาะเลยจ้ะ Är vi på Danmarks sidan nu?
Jag vet inte var gränsen går. Vet inte.
พี่อ้วนบอกไม่รู้ <laughs> ตรงไหนคือเขตแดนไม่รู้
Det brukar stå en skylt.
เดนมาร์กแล้วจ้า เข้าเขตเดนมาร์กแล้ว ตรงนี้เขาก็จะมีกงมีเกาะ อ๋อ มีเกาะขึ้นมาตรง มันดูแปลกดีจ้ะ Der tunnel går ner under
Vad tror du?
vatten นั่นแหละ
Jag vet, ja, jag
อ๋อ ตรงปลายนี่ ตรงปลายนี่ ตรงปลายทางเรามองไม่เห็น เรามองไม่เห็นสะพานไปข้างหน้า แต่เข้าใจว่าเขาทำ เขาทำทางลอดลงไปใต้ทะเลเลยจ้ะ คิดว่าใช่นะ ก็เพิ่งมาครั้งแรกคือกันจะบ้านนอก บ้านนอกไปต่างบ้านต่างเมือง <laughs> มาอยู่สวีเดนตั้งสิบกว่าปีไม่เคยได้ไปเที่ยวไหนจ้ะ ไม่เคยได้ไปเที่ยว เอ่อประเทศเพื่อนบ้านนะนะ ปีนี้ก็เลยคุยกันว่า เอ้ยเราลองไปกัน ดีไหม
Det fungerar med telefonen här.
ตรง นี้
Det är nog
ตอนตอนนี้เข้าในอุโมงค์แล้วจ้ะ Nej, jag inte använda längre.
Nej, men vi åker ju till Danmark, det är ju andra, för fan.
Det är internet. อ๋อเมียเมียนาอ๋อเมียนาอินเทอร์เน็ตอ๋ออย่า
Ja, men <laughs> internet. Eh,
นูตอนนี้เข้ามาในอุโมงค์แล้วจ้ะ อุโมงค์นี้ก็จะดิ่งลงไปในน้ำทะเลจ้ะ ไม่ได้อยู่บนบก <laughs> ไม่ได้อยู่บนบกตอนนี้เราก็น่าจะอยู่ใต้น้ำทะเลจ้ะ เออ ไปอยู่ไปประเทศเดนมาร์กเป็นยังจะเป็นยังไงกับอินเทอร์เน็ตเราเนาะพี่อ้วนว่า จะเล่นเน็ตได้ไหมนี่ ตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> ลงมาใต้น้ำลงมาอุโมงค์ใต้น้ำ เคยได้ยินจ้ะเคยได้ยินเขาพูดถึงอยู่แต่ว่า ไม่เคยมาเองสักที นี่ก็ครั้งแรก พ้นอุโมงค์แล้วจ้า ให้ขับได้เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ตอนนี้เราน่าจะขึ้นมาบนฝั่งไอวีอีดันอีดันมาร์ก ตอนนี้เราอยู่บนฝั่งของประเทศเดนมาร์กแล้วจ้ะ ออกกะมาก็ไม่ได้รับได้นอนเลยแท้ ออกกะมากระโดดขึ้นรถมาเลย เพิ่งชวนกันเมื่อวานนี่ เมื่อวานก่อน ว่าเราไปไปเที่ยวไหนกันดี
Här nere var vi för eh, några månader sedan.
พอพอตัดสินใจได้ก็อ่ะเก็บของเลยอะไร
Där. Kastrup var vi för några månader sedan.
วิ
Ja, vi mellanlandade där.
อ๋ออ่าทะเลมองไม่เห็นซ้ำ พี่วันบอกว่าเรามาตรงนี้เมื่อเร็วๆนี่เองเลยถามว่ามาอะไร ก็เรามาต่อเครื่องบินตรงนี้ <laughs> เมืองนี้ ฮ่าเดี๋ยวเราค่อยไปชมกันต่อนะจ๊ะ เคยเห็นแต่ตึกเป็นรูปทรงตรงๆเนาะ อันนี้เป็น <laughs> เป็นทรง โค้งๆมนๆ น้อยข้างล่างใหญ่ข้างบน ใหญ่ตรงกลาง
Det är livsfarligt.
เข้ามาในเมืองแล้ว เข้ามาในเมียงแล้ว อุ้ยตึกเขาสวยๆ มีแต่กระจก แดน Danmark Motel เข้ามาในเมืองของเดนมาร์กแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็ไปตามหาโรงแรมที่เราจองไว้จ้ะ ตอนนี้ก็ไปตาม จี พี เอส จ้ะ จี พี เอส จะพาไปหาโรงแรม จักก็อยู่ไหนละเด้อ เออ เมืองเขาก็สวยดี ทั้งทั้งที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านกัน มันก็ อ่า หลายๆอย่างมันก็คล้ายๆกันเลยเนาะ กับสวีเดน แต่ว่ามันก็ดูแปลกตาดี ตึกเขาเยอะดี ถึงจะเป็นประเทศเพื่อนบ้าน แต่ว่าภาษาเราไม่เหมือนกันเด้อจ้ะ ภาษาสวีเดนจะเหมือนกับภาษาค่าย ภาษานอร์เวย์ คล้ายๆภาษาไทยกับภาษาลาวอ่ะ เป็นบ้านพี่เมืองน้อง คล้ายๆกันจากนอร์เวย์กับสวีเดนจะพูดเกือบเหมือนกันเลย แต่เดนมาร์กนี่ อ๋อ คนละ คนละขั้วเลยจ้ะ ประมาณว่าไทยกับมาเลเซียอะไรประมาณนี้แหละ ตึกตรงนี้สวยค่ะ แปลกตาดีจ้ะ เออ เออ เขาทำสวยดี เฮ้ย เหมือนเขาเจริญกว่าเราเลยนะ <laughs> เหมือนประเทศเดนมาร์กเขาเจริญกว่าเลย หรือเปล่า ว้าว ตึกอันนี้แปลกมาก เป็นวงกลม Konstigt byggnad En rund
Ja, titta där då.
ว้าว สวยสวย ตึกอันนั้นยิ่งสวย เป็นระเบียงออกมาอย่างเท่เลย
Ikea.
อีเกียเขาเป็นของคนสวีเดนจ้ะ ห้างอันนี้ แต่ตอนนี้อยู่ที่เดนมาร์กก็มีไปทั่วโลกแล้ว อยู่ไทยบ้านเราก็มี ว้าว คนเยอะเชียว ตรงนี้เป็น เป็นท่ารถเมล์จ้ะ คนจึงเยอะ เราก็เลยพักกล้องไว้ก่อน โอ้ยโอ้ย พี่อ้วนเกือบจะปีนฟุตบาท อ๋อ เราจะเลี้ยวนี่ คิดว่าน่าจะใกล้ถึงโรงแรมที่เราจองไว้แล้ว
Ja.
อันไหนล่ะ
Ja. Är det campus här eller?
อ๋อ
Va?
เยอะ
Kabin, ja.
ในเมืองโคเปนเฮเกน ภาษาสวีเดนเรียกว่าเชอเปนฮัมเขาก็จะมีทางจักรยาน ตรงนี้เป็นทางคน มากับพี่อ้วน จักรยานเขาก็มีให้เช่านะ เป็นจักรยานไฟฟ้า ปั่นได้ใช้ไฟฟ้าได้ ตรงนี้เป็นทางจักรยาน คือห้ามคนลงไปเดิน ตรงนั้นเด็ดขาด ตรงทางคนเดินก็ทางคนเดิน ตรงนี้ก็เป็นป้ายรถเมล์ละมั้ง มาถึงเดนมาร์กเพื่อมาสวนสนุกเนี่ยนะ โอ้คอยละกังงึดคอยละกังงึดพี่อ้วน ฝั่งนี้ก็ เป็นเวทีคอนเสิร์ต อากาศหนาวจ้าวันนี้ ที่เดนมาร์กเหมือนจะหนาวกว่าที่สวีเดนอีกนะ ตรงนี้เป็นลานคอนเสิร์ต ตอนนี้ยังไม่มีคอนเสิร์ต นี่จะให้ดูอะไร รถมาเก็บขยะ โคตรน่ารักเลยอะ มาแล้วมาแล้ว รถเก็บขยะ <laughs> โคตรน่ารักเลยอะ อยู่ในสวนสนุก ทั้งง่วงทั้งเหนื่อยเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า ตอนนี้ก็ต้องออกไปหาอะไรกินกันหน่อยแล้วจ้ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามากดไลค์มาคอมเมนต์แล้วก็มากดติดตามกันด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้า สวัสดีจ้า